ครับ มีการข่มขู่นะครับ บางทีก็อาจจะมีการเรียกรับสวยการค้าประเวณีการลำเลียงยาเสพติด ใช้ระบบในแนวทางที่ผิด มีการข่มขู่ว่ามีการสั่งเออเหมือนปั่นนะครับ ปั่นให้ผมด่าท่านพลตำรวจโทจิรภพครับ โอ้มีการแบบปั่นเหมือนใส่ปมใส่อารมณ์ให้เราด่า เพื่อให้เราพิมพ์ ให้ได้ในหลักฐานต่างๆ เพื่อจะยัดข้อหา และมีการว่ากูไม่เอาไอ้จิรภพนะผมขอพูดตามเสียง อย่าทำนิสัยสันดานตอแหลครับ เกิดเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีการศึกษา อย่าทำตัวสันดานตอแหลนะครับ ขอให้อยู่กับความจริง คุณมีเกียรติคุณมีศักดิ์ศรี คุณมีการงานตำแหน่งที่ดี อย่าทำตัวชั้นต่ำทำตัวประพฤติชั่ว ให้ระดับที่คนเขาไม่มีการศึกษานั้นได้ดูถูกเหยียดย่ำท่าน เดี๋ยวเขาจะถอนผมงอกผมดำที่นั่งอยู่หน้าเครื่องท่านเอาในบางคนนะครับ มีการพูดว่ากูไม่เอาไอจิรภพไปจับมึงมันก็บุญหัวแค่ไหนแล้วครับ สร้างปมอารมณ์ตระกูลมึงตระกูลกู ผมศาสนาพุทธนะครับ ผมมีหัวอกหัวใจ คนที่ผมรู้จักมีทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเกย์กระเทยชายแท้ชายเทียม ผมเป็นมิตรกันทุกคน แต่ทำไมเอากลับมาอ้างว่ากูไม่เอาไอจิรภพไปจับมึงก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว ท่านจะมาข่มขู่อะไรประชาชนชั้นต่ำๆอย่างพวกผมครับ ใครเป็นคนขู่ นะเหมือนไม่มีเกียรติเลยครับ เหมือนเป็นเด็กอมมือตอแหลไปวันๆเหมือนไม่มีการศึกษาไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีของตนเอง ถ้ายิ่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทำตัวอย่างนั้นนะครับ ใครมันจะเชื่อถือ นะครับ เขาจะว่าท่านตอแหลไหมครับ เกิดเป็นคนอย่าทำสันดานตอแหลสิครับ ถ้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็จะทำตัวตอแหลครับนะ มันอายเขาครับ ไปขู่หมาดีกว่าครับ อย่ามาขู่คนด้วยกันเกิดเป็นคนไทยด้วยกัน เกิดเป็นคนไทยด้วยกันทำไมต้องมาขู่คน นะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าท่านประพฤติชั่วนะครับ ท่านว่ามีความสามารถทำได้จริงไหมครับท่าน ถ้าเป็นท่านจริง เอาคนนั้นคนนี้มาหาผมโรคจิต เอาตำรวจชุดสืบนครวงนครบาลมาว่าผมนั้นโรคจิต ว่าผมบ้า เพื่อง่ายในการฆ่าผมแล้วครับ ง่ายในการฆ่าทิ้ง จัดฉากเอาในงานนั้นเอาในงานนี้มาและกลับกลอกหลอกลวงให้ประชาชนนั้นเข้าใจผมผิดอีกคนละรูปแบบ และตัวที่อยู่ภายในตัวที่ลงอยู่ในตัวคน ตามชั้นแต่ละชั้นมีการพูดว่าจะดึงตัวทุกคนนะครับ จะเอาตัวทุกคนตั้งแต่อยู่ในตัวของคนบ้าทั้งแผ่นดินเนี่ยเข้ามาในตัวผมเล่นอย่างหมาตัวหนึ่ง และจะให้เราทุกคนทุกตัวที่อยู่ภายในตัวคนเนี่ย เปิดกันให้เข้าใจผิดแล้วฆ่ากันอย่างหมาตัวหนึ่ง นะฮะพวกนี้แปลไหมครับ คล้ายควบคุมระบบศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม เหมือนการสร้างปมอารมณ์และให้ทุกศาสนาเข้าใจผิดกัน และตัวเองนั่งควบคุมโปรแกรมเป็นผู้ดีให้ไกลเกลี่ยกัน น่าแปลกไหมครับ